ป้ายเลยเหรอเนี่ย โหนี่มันระดับโลกนะนี่หว่า
จระเข้
ไม่ใช่
อ๋อ
พิตตี้โชว์ป้าย
เอ้ เฮ้ยเออ อันนี้วีลแชร์
เอ้า อิงฟ้า
เอ้ย โอ้โหพี่ออนรอช้อนบ้าละกัน
มึงไม่บอกให้มันเอานวมมาให้กูใส่อะ
ไม่ใช่นวม
เอาเหรอ ได้มา
เอ้ย โอ้ยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่ง
พร้อม ยกที่หนึ่งชก เอาละครับวันนี้
สวยสวยสวย
ปรบมือท่านผู้เกียรติครับเข้าสู่เวทีมวย
สวยสวย
ราชดำเนินกลาง วันนี้ก็เป็นมวยจากตองอูและผู้กาม มาเจอกันเงินเดิมพันล้านกว่าบาท ตอนนี้ เริ่มครับเริ่มแล้วครับใช้ท่าทีนะเว้ยใส่กัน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 แล้วนี่
มาโดดยางไง จะโดดยาง
เฮ้ยเดี๋ยวกูพาเข้าข้างมึงกูพาไงไปทำกันนะ
เต็มที่เลยเว้ย
ตรงนี้ครับจดจดจ้องจ้องครับนักมวยผู้กามจดจดจ้องจ้องนักมวยนักมวยฝ่ายตองอูเย็บมาเย็บเข้ามาเย็บเข้ามานักมวยผู้กามปัดป้องปัดป้องนักมวยผู้กามปัดป้องปัดป้องปัดป้อง
เฮ้ย ทำอะไร
ก็มาภาพอะไร
ปัดป้อง
ก็นี่ปัดนี่ป้อง
มึงคิดว่าเขาจะต่อยมึงได้ไหมเนี่ยมึงทำอย่างเงี้ย ชก นี่ฮะตอนนี้ผู้กำผู้กำบอกแล้วผู้กำบอกแล้วเห็นชกจังหวะตัดสินใจทิ้งหมัดซ้าย
เอาแล้วครับ
จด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 ตัดสินใจตัดสินใจทิ้งหมัดขวา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มึงทิ้งทำไม
เป็นที ก็มึงให้กูทิ้งอ่ะ
กูพากมาทิ้งมันนี่คือทิ้งใส่ผู้ต่อสู้
บอกว่าต่อยแต่มึงบอกทิ้งมา
กูอุตส่าห์เพิ่มน้ำหนักนวมมาให้
มาเอาลูกแล้ว
เอาไอ้เวได้เข้าไปแล้วมึงชกเลยเดี๋ยวกูพากไงมึงชกกันเลย
เป็นทีของเราแล้วเป็นทีของเราแล้วเป็นทีของเราแล้ว
ชก
เอา มา
ตอนนี้โอ้โหตองอู
มาจัด
ตองอูได้จังหวะได้เปรียบตัดสินใจเย็บซ้ายแหวกเย็บขวา
แม่
เย็บซ้าย
แม่
เย็บขวา
แม่
เย็บซ้ายเย็บขวาเฮ้ย
สนุกไหมเรา ไม่ต่อยมันล่ะ
ไอ้เหี้ยมึงใส่อย่างนี้กูจะต่อยยังไงอะ
ลุกดีๆ
โอ้ย
ใส่ไหมลูกใส่ไหม
ไม่ต้องต่อยแม่
หมดยกที่หนึ่ง
เออเดี๋ยวเปรียบไว้ยก